ท่านผู้ชมเดี๋ยวหนู มา เรา A B C
วันนี้เป็นคุณครูเหรอคะ วันนี้เป็นคุณครู วันนี้คุณครูจะสอนนักเรียนนะ อ้าวสอนภาษาอังกฤษเหรอ
A
A อ่ะ
B
B
C
อุ้ย เก่ง
D
เอ้ย
E
เอ้ย
F I
G
G H
H
I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
Z โอ้โห คุณครูเก่ง คุณครูผิดแถวนี้นิดหน่อยเองอ้าววันนี้ bye bye ท่านผู้ชมก่อน วันนี้คุณครูลาไปก่อนใช่ไหม วันนี้คุณครูลาไปก่อนบอกด้วยสิ วันนี้
วันนี้คุณคร
คุณครูกัญูญาณัท
กัญญาณัท
ลาไปก่อนจ้า
ลาไปก่อนจ้า
เดี๋ยวชั่วโมงหน้ามาเรียนกันไหม
ใช่
ต้องบอกท่านผู้ชมด้วย เดี๋ยวชั่วโมงหน้ามาเรียนกับคุณครูใหม่นะคะ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่ต้องบอกด้วยสิ บอกสิ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเรียนใหม่นะคะ
โอเค bye bye นักเรียนค่ะ
บ๊ายบาย
bye bye ต้องบายมือด้วย bye bye